สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย มื้อนี้เฮามากินข้าวกับผักลวกนะจ้ะ นี่จ้ะ ป่น เป็นป่นปลากระป๋องเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ป่นปลากระป๋องนะจ้า นี่ อันนี้เต็มถ้วย เคยกินบ่จ้ะ ป่นปลากระป๋อง นี่ก็จะเป็นผักลวก มีบักถั่ว ถั่วยาว มีผักบุ้งนะจ้ะ แล้วก็มีบวบเด้อจ้ะ บวบเหลี่ยม มีแต่ผักอยู่สวนทั้งนั้นเลยจ้ะ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า มา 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 แซ่บๆ จ้ะ แซ่บๆ
ไปมีแต่ไปเบิ่งหน่อยที่หน้าบอกว่านี่
จังหวะนี้
จะไปก่อน
มันอยู่แผนกที่ไหนนะ แผนกกองเชียร์ออกมาอะไรเนี่ย
ไปสดเลย
หวานๆ จ้ะ ถั่วลวก ถั่วต้ม บวบเนี่ย